เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมาเป็นร้อยๆ ปี ต้องมาเจอกับเทคโนโลยีสุดล้ำแห่งอนาคต เรื่องราวแบบนี้แหละครับ ที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ที่หมู่บ้านเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าหนองน้ำใส ที่การปะทะกันของคนสองยุค ไม่ได้นำไปสู่การแตกหักนะครับ แต่กลับกลายเป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งมากๆเลย ไปดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากคนสองคนสองขั้วความคิดเลยครับ ฝั่งหนึ่งก็คือป้าสมจิต ท่านเป็นตัวแทนของวิถีดั้งเดิมเลยแหละครับ ที่เชื่อในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมั่นในสองมือของตัวเอง แล้วก็พื้นดินที่อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือเอก หลานชายแท้ๆเลย เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มองเห็นอนาคตผ่านระบบสมาร์ทฟาร์ม การใช้ข้อมูลมาช่วยให้ทุกอย่างเป๊ะขึ้น แล้วก็การขายของออนไลน์ตรงถึงลูกค้าเลย ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นภาพแทนของสองทางเลือกที่หมู่บ้านหนองน้ำใสกำลังต้องตัดสินใจเลยครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงจากฝั่งของประสบการณ์กันบ้างนะครับ ผ่านคำพูดของป้าสมจิต เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากๆเลย ท่านบอกว่าทำอะไรให้มันง่ายๆ แบบพอเพียงดีกว่านะลูก คือคำพูดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การไม่เห็นด้วยนะ แต่มันคือความเป็นห่วงล้วนๆเลย ที่มองว่า เอ๊ะ เทคโนโลยีมันจะเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวาย ซับซ้อนเกินไปหรือเปล่า แต่ตัดภาพมาที่อีกมุมหนึ่งเลยครับ เอก เด็กจบใหม่ไฟแรง กลับมองเห็นคนละเรื่องเลย เขามองว่านี่คือโอกาสครั้งใหญ่ เขาอยากจะใช้เทคโนโลยีมาเปลี่ยนบ้านเกิดตัวเองเลยนะ อย่างไอเดียที่เขาเสนอเนี่ยคือระบบรดน้ำอัจฉริยะ โอ้โห ใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน แล้วสั่งเปิดปิดวาล์วน้ำผ่านมือถือได้เลย คือในมุมของเอกเนี่ย นี่มันคือการช่วยให้เกษตรกรเหนื่อยน้อยลง แถมยังได้ผลผลิตดีขึ้นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะ โอเค พอมีสองทางที่ดูเหมือนจะไปคนละทิศละทางแบบนี้ คำถามคือ แล้วอะไรล่ะ ที่จะมาเป็นตัวเชื่อมคนสองรุ่นนี้เข้าหากันได้คำตอบอาจจะน่าแปลกใจนิดหน่อยนะครับ มันคือโรงเรียนครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่โรงเรียนแบบที่เราท่านๆรู้จักกันนะ ลองนึกภาพตามนะครับ ห้องเรียนที่ไม่มีกำแพง นั่นแหละครับ โรงเรียนกลางทุ่ง มันคือคอนเซปต์แบบนั้นเลย เป็นเหมือนพื้นที่เรียนรู้แบบเปิดโล่ง กลางไร่กลางนาจริง ๆ นี่แหละ ที่ไม่ว่าจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ ก็เข้ามาแชร์ความรู้กันได้เลย เพราะแนวคิดหลักของที่นี่คือ ความรู้ที่ดีที่สุดน่ะ มันอยู่ในหน้างานจริง ไม่ได้อยู่ในหนังสือ แล้วหัวใจของโรงเรียนนี้เลยนะ คือปรัชญาของผู้ก่อตั้งที่ชื่อครูสุภาครับ ซึ่ง โอ้โห ประโยคนี้ประโยคเดียวเปลี่ยนเกมเลย ครูสุภาบอกว่า เกษตรพอเพียง ไม่ได้แปลว่าเราต้องปฏิเสธเทคโนโลยีนะ แต่มันคือการรู้จักเลือกใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ นี่แหละครับ keyword สำคัญจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย แล้วปรัชญานี้แหละครับกำลังจะถูกทดสอบของจริง เมื่อภูมิปัญญากับเทคโนโลยีต้องมาเจอกันแบบซึ่งๆหน้า เรื่องของเรื่องก็คือมีอยู่วันหนึ่งครับ ในวงประชุมของชุมชนเนี่ย เอก็เสนอไอเดียสุดล้ำขึ้นมาเลย บอกว่าเรามาใช้โดรนบินสำรวจแปลงนากันดีไหม จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ จัดการอะไรๆได้ง่ายขึ้น แต่ปรากฏว่าไอเดียนี้เลยครับ ไปจุดระเบิดความขัดแย้งขึ้นมาทันทีเลย ป้าสมจิตสวนกลับทันทีเลยครับ ด้วยคำถามที่แบบ ทรงพลังมาก ท่านถามว่า แล้วโดรนมันจะไปรู้ดีเท่าตาคนเราได้ยังไง ถ้าเราเดินไปดูเองเนี่ยเราเห็นนะว่าต้นข้าวเป็นยังไง มีหญ้าตรงไหน ดินมันชื้นมันแห้งแค่ไหน เราได้จับได้รู้สึกกับมัน มันต่างกันนะ นี่คือการตอกย้ำเลยครับว่า ประสบการณ์ตรง ความรู้สึกที่ผูกพันกับที่ดินเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีมาแทนไม่ได้จริง ๆ จังหวะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดนี่แหละครับ ครูสุภาพก็เข้ามา แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์ได้แบบฉลาดสุดๆ ไปเลย คือท่านไม่ได้บอกให้ใครต้องเลือกข้างไหนนะครับ แต่เสนอง่าย ๆ เลยว่า ก็ใช้มันทั้งสองอย่างเลยสิ เริ่มจากเอาโดรนของเอกเนี่ยบินดูภาพรวมจากมุมสูงก่อน เพื่อหาว่าเอ๊ะ มีตรงไหนน่าสงสัยไหม พอเจอแล้วก็ใช้ภูมิปัญญาของป้าสมจิตเลยครับ เดินลุยลงไปดูของจริงตรงจุดนั้นเลย เพื่อตรวจสอบและทำความเข้าใจบริบท และสุดท้ายก็แค่เอาข้อมูลจากภาพมุมสูงของโดรน มารวมกับสิ่งที่เห็นด้วยตาตัวเองจากพื้นดิน แค่นี้ก็ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว แล้วพอพวกเขาหยุดเถียงกัน แล้วหันหน้ามาทำงานร่วมกันเท่านั้นแหละครับ ผลลัพธ์ที่ออกมา มันเกินกว่าที่ใครจะคิดไว้เลย โปรเจกต์แรกที่พวกเขาลองทำด้วยกันเนี่ยคือการเอาของดีของทั้งสองฝั่งมารวมกันเลย อย่างเทคโนโลยีระบบน้ำหยดโซลาร์เซลล์ของเอก ก็เอามาใช้คู่กับปุ๋ยหมักสูตรเด็ดกับจุลินทรีย์ท้องถิ่นของป้าสมจิต และผลที่ได้นั่นแหละครับ ผักโตเร็วขึ้น แข็งแรงกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือคนทำเหนื่อยน้อยลงเยอะเลย ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าวิถีหนองน้ำใสโมเดลใหม่เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลดิน การจัดการศัตรูพืช หรือแม้กระทั่งการตลาดนะ พวกเขาไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่งแบบสุดโต่งเลย แต่เหมือนสร้างทางสายกลางทางที่ 3 ขึ้นมาเอง ที่มันลงตัวมากๆเลย อย่างเรื่องการตลาดเนี่ยแทนที่จะไปสร้างแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซใหญ่โต หรือรอพ่อค้าคนกลางเหมือนเดิม ก็แค่สร้างเพจ Facebook ของชุมชนขึ้นมา ง่ายกว่ากันเยอะ แต่กลับเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรงเลย แต่รู้ไหมครับว่าเคล็ดลับจริง ๆ ที่ทำให้ทุกอย่างมัน work เนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวผักนะ แต่มันคือเรื่องราวที่อยู่ข้างหลังผักต่างหาก คือลูกค้าในเมืองเนี่ยเขาไม่ได้แค่ซื้อผักออร์แกนิก แต่เขากำลังซื้อเรื่องราวของชุมชนแห่งนี้ เรื่องที่คนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ สามารถเอาภูมิปัญญากับนวัตกรรมมารวมกันได้ ซึ่งไอ้ story นี้แหละครับ คือตัวสร้างมูลค่าที่แท้จริงเลย เห็นไหมครับ เรื่องราวจากหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งนี้มันเลยกลายเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ เกี่ยวกับคำว่า ความยั่งยืนในโลกยุคปัจจุบัน และบางทีบทเรียนที่สำคัญที่สุดนะอาจจะเกิดขึ้นในใจของเอกเองเลยด้วยซ้ำเมื่อสุดท้ายเขาก็ค้นพบว่าความพอเพียงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องหยุดอยู่กับที่นี่นา แต่มันหมายถึงการที่เราต้องรู้จักเลือก รู้จักใช้ของต่างๆ อย่างมีสติ แล้วก็เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของมันต่างหาก นี่แหละครับ คือบทสรุปที่แสดงให้เห็นเลยว่า ความคิดของเขาเติบโตขึ้นมากแค่ไหน แล้วก็ได้เข้าใจความหมายของการพัฒนาที่แท้จริง สุดท้าย เรื่องของหนองน้ำใสก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า แล้วในสังคมของเราหลัก ในชีวิตประจำวันของเราเอง เราจะเอาภูมิปัญญาที่มีอยู่ มาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าและยั่งยืนกว่าได้อย่างไรบ้าง